สวัสดีค่ะผู้ปกครองและก็นักเรียนนะคะ วิชาภาษาไทยวันนี้นะคะลูกอ่านเดี๋ยวลูกหยิบเล่มนี้ขึ้นมาเลยนะคะ หนังสืออ่านออกเขียนได้นะคะลูก เดี๋ยววันนี้นะคะ เดี๋ยวลูกเปิดไปหน้าที่ สามสิบเก้า นะคะ เดี๋ยวคุณครู คุณครูขอข้ามขอข้ามก่อนนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะเรียนให้ตรงกับ อ่าหนังสือ ของหลักภาษานะคะ เดี๋ยว ให้มันตรงสระเดียวกันนะคะลูก วันนี้ก็คือเป็นการฝึกอ่านสระเอนะคะลูกสระเอเป็นยังไงแล้ว สระเอก็คือเป็นสระเสียง ยาวใช่ไหมคะ เขียนอยู่หน้าพยัญชนะต้นอ่าทีนี้เรามาดูนะคะ เดี๋ยวอ่านตามคุณครูเลยนะคะลูก สระเอ ตาเข กะตาขำ ตาเข กะตาขำ ชอบร้องรำ ร้องลิเก ตาขำ ชอบร้องเห ส่วนตาเข ชอบร้องรำ มานะ ฟังตาขำ ส่วนเจ้าดำ ฟังตาเข พวกเรามาฮาเฮ ฟังตาเข กะตาขำ อ่ะทีนี้ลูกเปิดไปหน้าถัดไปนะคะ อ่านหน้านี้นะคะลูกเดี๋ยวมาฝึกสะกดคำแล้วก็ฝึกอ่านกันนะคะ ชออาชา ลออีลี ชาลี ลออาลาอันนี้เป็นเรื่องชาลีกับลานะคะ กอเอเก ขออาขา กอเอเก ขาเก ลออาลา ขออาขา กอเอเก มออามา อันนี้สระอะนะคะนี่ลูกทออะทะ ลอเอเล ลาขาเก มาทะเล รอเอเร กอเอเก รอเอเร เกเร ชออาชา ลออีลี กอเอเก รอเอเร ชาลีเกเร ฮอเอเฮ ฮอเอเฮ ฮออาฮา เฮฮา ชออาชา ลออีลี ดออูดู ลออาลา ฮอเอเฮ ฮออาฮา ดออีดี ชาลีดูลา เฮฮาดี ซอเอเซ ซอเอเซ มออามา เซมา ลออาลา ซอเอเซ มออามา ปออะปะ ทออะทะ ชออาชา ลออีลี ลาเซมาปะทะชาลี ชออาชา ลออีลี ซอเอเซ มออามา ทออะทะ ลอเอเล ชาลีเซมาทะเล ทอเอเท ทอเอเท ยออายา เทยา ชออาชา ลออีลี ทอเอเท ยออายา ทออาทา ขออาขา ชาลีเทยาทาขา อ่าอันนี้นะคะ ทีนี้อ่ามันจะมีสระที่เพิ่มเข้ามาก็คือสระอะนะลูกอะเป็นเสียงสั้นนะคะอะออกเสียงสั้นนะคะอ่าทีนี้มาอ่านตามครูอีกรอบหนึ่งโดยไม่ต้องสะกดนะคะ เก ขาเก ลาขาเก มาทะเล เร เก เร ชาลีเกเร เฮ เฮฮา ชาลีดูลาเฮฮาดี เซ เซมา ลาเซมาปะทะชาลี ชาลีเซมาทะเล เท เทยา ชาลีเทยาทาขา อ่างานของเราก็คือหน้าที่ สี่สิบ นะคะลูก ให้อัดเป็นคลิปวิดีโอการอ่านส่งมาให้ครูนะคะ สะกดคำก่อนแล้วก็อ่านเป็นคำนะคะสำหรับวิชาภาษาไทยก็แค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ